สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกันนะคะ คลิปนี้เป็นของเดือนกรกฎาคมสำหรับชาวราศีสิงห์ การดูดวงนั้นเป็นการดูดวงแบบภาพรวม ไม่ได้เป็นการดูส่วนตัว จะทำให้บางคนเนี่ยก็ตรง บางคนก็ไม่ตรงนะคะ และการที่เตือนในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย ถือว่าเป็นการ บอกเหตุการณ์ล่วงหน้า ที่จะทำให้คุณเนี่ยตั้งสติตั้งรับกับปัญหานั้นนะคะ ก็อยากบอกอีกว่าปัญหาทุกปัญหาเนี่ยมีทางออกอยู่แล้ว แต่เพียงว่าบางปัญหาต้องใช้ระยะเวลาในการแก้ไข ซึ่ง ทุกคนอาจจะต้องใจเย็นอดทนนะคะ ปัญหาต่างๆนั้นจะคลี่คลายไปในทางที่ดี แล้วก็ขอแนะนำให้นำหลักธรรมะ เช่นมรรคมีองค์8หลักพรหมวิหาร4หลักอิทธิบาท4เนี่ยมาใช้ในชีวิตประจำวัน เพราะว่าหลักธรรมะ เหล่านี้ สามารถจะช่วยคลี่คลายความทุกข์คุณได้ อย่างน้อยก็ทำให้คุณเนี่ยใจเย็นลงได้นะคะ อันนี้ก็ลองไปใช้ดูนะ ทีนี้เรามาดูว่า ชาวราศีสิงห์เนี่ยเป็นยังไงบ้าง ณ เวลานี้ ดาวประจำตัวของชาวราศีสิงห์คือดาวอาทิตย์ ซึ่งดาวอาทิตย์ยังอยู่ที่เรือนราพะอยู่เลย อีกประมาณสัก 16-17 วันเนี่ย ยังอยู่ที่เรือนราพะแสดงว่า ตัวคุณเนี่ย ช่วงนี้ยังจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองอยู่ แล้วตัวเองก็จะ ก่อให้เกิดลาภผล เช่นอาจจะมีวิธีคิด เอ๊ะ ทำงี้นะ ได้ลาภผลอะไรประมาณนี้นะ แล้วต่อ หรือบางคนก็มีการ ติดต่อสื่อสาร การใช้โลกออนไลน์มากขึ้น แล้วสามารถที่จะเกิดรายได้กับตัวเอง ที่ใช้โลกออนไลน์มากขึ้น เกิดรายได้กับตัวเองเพราะอะไรไหม สมมติคุณทำอะไรเนี่ย ร้านค้าอะไรสักร้านหนึ่งอะ ลงไปในโลกโซเชียล มีของนี่ขายขาย หรือคุณค้าขาย ออนไลน์ แต่ หน้าร้านคุณก็คือที่บ้าน นั่นแหละ อาจจะมีคนสั่งซื้อคนผ่านออนไลน์ก็ได้ ทำให้เกิดลาภผลนะ เพราะว่าลาภผลของแต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกัน บางคนจะเป็นรูปแบบของกินของใช้ของประดับ บางคนจะเป็นเงินสดแล้วแต่ หรือบางคนก็มีการจัดการเสี่ยงโชคก็เป็นไปได้ อันนี้ลาภผลของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคะ ต้องบอกไว้ก่อน แล้วตัวคุณเองก็ยังมีดาวเกตกุมลัคนาอยู่ ประมาณสัก 14 วัน ดาวเกตกุมลัคนาอยู่ตรงนี้ 14 วัน ทำให้ช่วงนี้คุณก็ยังมีเกณฑ์ที่จะไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ หรือคุณได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาครอบครอง ตัวคุณเองก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองตัวคุณ บางคนก็อยากจะไปปฏิบัติธรรม หรือไปบวชอะไรก็แล้วแต่ แต่เรื่องของอารมณ์อย่างเดียวว่า อารมณ์คุณอาจจะหงุดหงิดง่าย วิตกกังวล ด้วยเกิดจากความใจร้อนของคุณหรือเปล่า อันนี้ต้องไปดูในแต่ละเคสนะ ที่น้าพูดไปตามเนี้ย แล้วทีเนี้ยใน ลัคนาคุณเองเนี่ยจะมีดาวอังคารกับดาวศุกร์เนี่ยมาอยู่ตรงเนี้ยมากลุ่มลัคนาคุณตั้งแต่วันที่ 30 มิถุนาละ มองเลยว่าช่วงเนี้ย ก็พูดถึงการงานเลยนะคะ มันไปเกี่ยวกับการงาน การงานคุณเองเนี่ยทำให้ตัวคุณน่ะจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆให้คุณรับผิดชอบ อันนี้โปรเจกต์ของแต่ละคนนี่ไม่เหมือนกันนะ จะบอกว่าที่โปรเจกต์ใหม่ๆรับผิดชอบเพราะอะไร เพราะว่าในเรื่องการงานคุณน่ะมีดาวมฤตยูอยู่ ซึ่ง งานคุณน่ะโปรเจกต์คุณเนี่ย อาจจะใช้ สื่อออนไลน์เข้ามาช่วยนวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาช่วยในงานของคุณเอง เกี่ยวกับโลกออนไลน์ก็ได้ หรือการติดต่อสื่อสารแบบไหนที่คุณจะไปทำไป เอาไปทำไปต่อยอดกัน หรือสมมติว่าคุณทำงานเนี่ยคุณก็ลงในโลกออนไลน์คุณทำอะไรอาชีพอะไรคุณก็ลงไปเนี่ย ทำแอปแต่งสมมติร้านอาหารแล้วก็แต่งถ่ายรูปอาหารให้สวยงาม ลง ในสื่อว่ามีร้านเรามีนี่ขายนะถ่ายรูปสวยๆแต่งรูปสวยทำร้านให้สะอาดสะอ้านและอย่างหนึ่งตัวคนขายเองตัวคุณเองก็ต้องยิ้มแย้มแจ่มใสต้องมี service mind ที่ดีนะคะสำหรับพวกงานบริการต่างๆอันนี้มันเป็นจุดขายจริงๆต้องบอกก่อน ลูกค้าคุณอาจจะเยอะขึ้นด้วย นะคะ แล้ว คุณนะกับญาติพี่น้องอาจจะมีการเดินทางติดต่อสื่อสารกันบ่อยขึ้น ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ก็คอยอุปถัมภ์ดูแลคุณอยู่ และช่วงนี้อาจจะมี แม่หรือญาติพี่น้องคุณเองอะไปพึ่งพาอาศัยคุณหรือไปอยู่กับคุณไปพักผ่อนอยู่กับคุณก็ได้นะคะอันนี้แต่ละเคสต้องดู หน้างานของแต่ละคนว่าเป็นยังไงบ้างเรื่องอะไรบ้างนะต้องบอกก่อน ทีนี้เรามาดูว่า พุธ ดาวพุธเนี่ยวันที่4กรกฎาคมเนี่ย จะสลัดมาอยู่ที่ราศีกรกฎ เป็นระยะเวลาสัก20 วันได้นะ คุณน่ะจะเกิด โชคลาภโดยที่คุณไม่คาดคิด หรือคุณจะได้โชคลาภมาโดยที่คุณไม่สามารถบอกใครได้ อันนี้ก็ต้อง ดูแต่ละเคสนะ แล้วบางคนเนี่ยโชคลาภเกิดจากความเสียหายเช่นเกิดจากความเสียหายก็เช่น เราจอดรถสมมติจอดรถไว้มีคน ขับรถมาแล้วมาชนรถที่เราจอดอยู่หน้าบ้านอะไรประมาณนี้ หรือคุณเดินทางไปไหนที่มีก่อสร้างของหล่นใส่รถคุณ อันนี้ไม่ได้อยากให้เกิดกับใครนะคะแต่เพียงแต่เป็นการยกตัวอย่างให้ดูว่า นี่เขาเรียกว่าโชคลาภเกิดจากความเสียหาย หรืออย่างเช่นคุณเดินทางจองตั๋วอะไรไปเนี่ย เผอิญไม่ได้เดินทางเนื่องจาก เหตุการณ์มีโควิดคุณก็ได้เงินคืนอะไรประมาณนี้ก็ได้ต้องเป็นไปได้กันเลยแล้วทีนี้พอวันที่14 กรกฎาคมเนี่ย ดาวเกตคุณน่ะที่กลุ่มลัคนาย้ายมาอยู่ที่เรือนวินาศ อยู่เรือนตรงนี้ ทำให้มองว่า อาจจะมี ตัวคุณอะอยู่ในเรือนของดาวจันทร์เนี่ยทำให้ช่วงนั้นน่ะคุณจะมีอารมณ์อ่อนไหวเกิดขึ้นก็ได้ อาจจะมีอยู่ดีๆเกิด น้อยใจ มีการน้อยใจเกิดขึ้นก็ได้นะคะหรือบางคนเนี่ยอาจ จะได้เดินทาง ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่แบบอยู่ในสถานที่แบบลึกลับมากประมาณนี้หรือไปเกี่ยวข้องกับสิ่งลี้ลับเร้นลับก็ได้นะคะต้องบอกไว้ก่อน แล้วพอวันที่14 14ไปแล้วทีนี้17ดาวที่คุณเนี่ยที่อยู่ตำแหน่งลาภะเนี่ยย้ายไปอยู่ที่เรือนวินาศ หมายตัวคุณน่ะอยู่เรือนที่มีปัญหาแสดงว่าอันเนี้ยปัญหาคุณน่ะได้นำปัญ มาอยู่ในเรือนปัญหาละ อันนี้อยู่เพราะตัวเราละถ้าปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยเพราะตัวเราเข้าไปอยู่ในเรือนที่ไม่ดี เกิดขึ้นจากตัวเราเพราะว่าในเรื่องของอารมณ์เนี่ยแหละนะว่านะแล้วก็การพูดการเจรจาของเราเองเนี่ยก็ต้องระวังเหมือนกันแต่คือจริงๆแล้วราศีสิงห์ช่วงนี้คำพูดคุณเป็นเงินเป็นทองนะ คุณพยายามพูดให้ดีอย่าใจร้อนพูดให้ใจเย็นที่สุดสำหรับคนที่ทำค้าขาย ไม่ได้ค้าขายอย่างเดียวหรอกคนที่ทำงานประจำเหมือนกันล่ะอย่าไปคือพยายามพูดสงบปากสงบคำ มันจะเกิดอะไรดีหลายอย่างกับคุณเองนะคะ แล้วพอวันที่23เนี่ยพุธคุณก็เสด็จไปกุมลัคนาคุณ กุมลัคนาคุณ ก็หมายว่า ช่วงนั้นน่ะช่วงที่ ประมาณสักเดือนหนึ่งตั้งแต่23กรกฎาคมไปคุณจะมีโชคลาภเกิดขึ้นคุณน่ะอยู่บ่อยๆ แต่คุณยังต้องยิ้มแย้มแจ่มใสนะต้องบอกงี้ถ้าคุณทำงานค้าขายก็ต้องยิ้มรับลูกค้านะไม่ว่าคุณจะเหนื่อยยังไงคือคำพูดของคุณน่ะทำให้เกิดเงิน และตัวคุณเองเนี่ยก็จะมีความสุขกับรายได้ที่คุณเข้ามาด้วย มีหลายๆอย่างแต่จะมีสถานการณ์ที่ทำให้คุณเกิดเงินก็ได้นะอย่างเช่น คนซ่อมรถอาจจะมีรถมาเสียอยู่หน้าอู่ดีเลยคุณก็ได้ เนี่ยสถานการณ์ที่ทำให้คุณเกิดเงินของคุณนะ แต่ให้ระวังเรื่องคำพูดแหละ เดือนนี้ ให้ระวังพูดเพราะช่วงนี้คำพูดจะอยู่ในจังหวะที่จะโคนในเรือนที่ ไม่ดีบ้างหรือไปอยู่ในเรือนเขาเรียกคู่ศัตรูแต่มันก็มีปัญหานะแต่พยายามว่าคือชาวราศีสิงห์เป็นคนใจร้อนไง จะพูดอะไรทีก็ พูดจาแบบผู้นำอะเสียงดัง อันเนี้ยเผื่อบางคนก็ตกใจกับเสียงเรา อันนี้ก็พูดเกี่ยวเรื่องการเงินนะคะ ก็รวบยอบเลย ก็คือการเงินก็มีรายจ่ายจาก ทุกคนที่มีรายจ่ายอยู่แล้วอะทุกเดือนที่มีรายจ่ายกัน แต่ว่ารายได้คือพูดง่ายๆเลยเกิดจากคำพูดคุณเอง เกิดจากตัวคุณ อย่าใจร้อน อันนี้เรื่อง การงานการเงินก็ไปละ อ๋อแล้วก็พูดถึงเรื่องของดาวพฤหัสบดีหน่อยนะ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยย้ายมาอยู่ที่ตำแหน่งสุภะคุณเนี่ยเป็นระยะเวลา1ปีเลยมองว่าคุณเนี่ยก็ที่จะมีเกณฑ์ที่เดินทางไปไหนมาไหนกับลูกหลานบริวารคุณเองนะ อาจจะมีปัญหาติดขัดอะไรบ้างก็ได้ หรือ อาจมีการเดินทางไปเยี่ยมผู้หลักผู้ใหญ่ที่เจ็บไข้ได้ป่วยก็ได้นะ อันนี้แต่ละเคส ต้องไปดูกันเองว่าหน้างานแต่ละคนเป็นยังไงบ้าง แต่ก็ไม่ได้ว่า เป็นไปในทางที่ดี ถ้าผู้หลักผู้ใหญ่ไม่สบายเนี่ยก็ไม่ได้เป็นอะไรมากหรอก ต้องบอกงี้ ทีนี้ในเรื่องของความรักบ้าง ความรักเนี่ย น้ามองว่าตอนเนี้ย ตำแหน่งปัตตนิคุณเนี่ยมีดาวเสาร์ อยู่ในตำแหน่งปัตตนิคุณเนี่ยเป็นระยะเวลา2ปีครึ่ง แต่ตอนนี้ก็เหลือ2ปี 2ปีกว่าๆแล้วไม่ถึง2ปีครึ่งแล้วนะ แต่คือมาจาก ดาวเสาร์นี่มาจากเรือนอริ ต้องอธิบายว่าเรือนอริ อริหมายถึงว่าปัญหาอุปสรรคต่างๆ ซึ่งปัญหาอุปสรรคต่างๆเนี่ยเป็นไปได้งั้นเลยเรื่องของการเงิน ความรัก สุขภาพ การงานเนี่ยเป็นไปได้เลยนะ มาอยู่ในตำแหน่งปัตตนิคุณเนี่ย เท่ากับว่าอริมี มือปัญหาต่างๆ สำหรับบางคนนะ บางเคสก็ยังแบบดีกันไม่ได้ทะเลาะอะไรกัน คือยังเดินทางไปไหนมาไหนกันบ้าง ไปกับครอบครัวกับลูกกับหลานของตัวเอง แต่ในช่วงนี้ที่ดาวเสาร์พักองศาเนี่ย ตั้งแต่วันที่ 19 มิถุนาถึง 24 ตุลาเนี่ย ประมาณช่วง 2-3 เดือนเนี่ยนะ บอกง่ายว่า คู่ครองคุณอะ คู่ครองตัวคุณอะจะมีปัญหาเข้ามา ปัญหาของแต่ละคนนี่ไม่เหมือนกันนะ บางคนอาจจะเป็นเรื่องของการงาน บางคนเป็นเรื่องของการเงิน บางคนเป็นเรื่องของสุขภาพ อันนี้ต้องไปดูกันนะคะ แต่ช่วงนี้ เนี่ย 2-3 เดือนเนี่ย มีเข้ามากัน มีเข้ามาแต่ คิดว่า ตัวคุณน่ะชาวราศีสิงห์ กับคู่ครองอ่ะถ้าคุณใจเย็นนะ ปัญหาต่างๆไม่ใหญ่โต ต้องบอกเงี้ย และสำหรับคนที่โสด คนที่ยังมีคนคุยหรือ มีแฟนแล้วที่ยังไม่ได้แต่งงาน ถ้าวันหนึ่งคิดจะแต่งงานเนี่ย นะอยากให้ ดูกันให้ดี และดูหลายๆอย่างประกอบ 1 ครอบครัวคุณ ครอบครัวเขา ต่างชาติต่างศาสนาไหม เพราะว่าแต่ละศาสนาเขาจะมีข้อจำกัดเขาอยู่แล้ว นิสัยสองคน ไลฟ์สไตล์เนี่ย ไปด้วยกันได้เปล่า ดูให้ดีๆนะคะ ใช้เวลาดูให้ดี ให้ดีที่สุดน่ะ อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจ ส่วนสำหรับคนที่หาคู่ผ่านแอปเนี่ย ต้องระวังนะ ทั้งหญิงทั้งชายแหละ ที่ข่าวก็มีถูกหลอกอะไรเงี้ย ต้องระวัง ส่วนเคสที่ ความรักไม่สมหวัง ไปดูดวงเถอะค่ะ จะได้ดูว่า เราเนี่ย มีคู่หรือเป็นยังไงบ้าง ถ้ามีดี นะก็สนับสนุน แต่ถ้ามีไม่ดีเนี่ย ไปโฟกัสเป็นเรื่องอื่น ให้ไปโฟกัสเรื่องงาน เรื่องเงิน นะคะ เดี๋ยวนี้ผู้หญิงผู้ชายอ่ะ อยู่โสดก็เยอะนะ ต้องบอกงี้ เราไปโฟกัสเรื่องนั้นน่ะ แล้วไปดูแลพ่อแม่เราเนี่ย นะคิดว่าน่าจะมีความสุขมากกว่านะ อยากจะไปเที่ยวไหนต่างประเทศก็ไม่มีใครมาตามหึงหวงคุณ ไม่มีใครมาว่าคุณใช้จ่ายฟุ่มเฟือยด้วย อันนี้ก็ให้ไปพิจารณากันนะคะ ส่วนสุขภาพก็จะเป็นเรื่องของความเครียด ฟัน กระดูกก็คือพวกโรคเกาต์ต้องระวัง หรือรูมาตอยด์อะไรประมาณนี้ เข่า เส้นประสาท น่อง หน้าแข้ง และโรคที่เกี่ยวกับดาวมฤตยู หรือโรคแปลกๆต่างๆ ระบบการย่อยของอาหาร ระบบขับถ่าย ระบบน้ำในร่างกาย และสำหรับทุกคนเนี่ยนะ จะมีการตรวจสุขภาพประจำปีอยู่แล้ว ให้ดูน้ำตาลกับ ไขมันถ้าสูงเนี่ย ถึงเวลาเราต้องออกกำลังกายแล้วล่ะ อันนี้คือทุกคนก็ไปออกกำลังกายตามที่คนถนัดละกัน แต่นะแนะนำว่าให้ไปเดินก็ดีนะ วันละ 5 กิโลเนี่ย สัก 5-6 เดือนน่ะ ถ้าน้ำตาลลงเนี่ย ก็ยึดเป็นมาตรฐานในการดำเนินชีวิตได้ เพราะว่าอีกหน่อยพวกเราจะเข้าสังคมผู้สูงอายุ คนมีลูกหลานนะไม่น่าห่วง แต่คนไม่มีลูกหลานนะคนโสดนะ จะต้องให้ตัวเองแข็งแรง ไปไหนมาไหนจะคล่องตัวด้วย และสำหรับคนที่น้ำตาลไขมันปกติก็อย่าลืมออกกำลังกายกันนะคะ จะได้สุขภาพร่างกายแข็งแรง อันนี้ก็ขอเตือน ลืมอีกอย่างหนึ่งว่า ขอเตือนในเรื่องของคนที่อยากจะไปลงทุนทำอะไรเนี่ยนะมองว่าไปดูดวงนะคะ คุณจะได้เห็นว่าเรามีดวงที่ทำธุรกิจเองไหม ถ้าไม่มี คุณนำเงินที่คุณเก็บมาไปซื้อเป็นพันธบัตรสลากกองทุนรวมออมทองก็ได้ค่ะ ไม่แนะนำให้ไปออกเงินกู้นะ อันนี้ฝากไว้นะคะสำหรับคนที่อยากจะลงทุนทำธุรกิจของตัวเอง และการไปดูหมอเนี่ย ก็ขอให้ดูกันอย่างแบบมีสติ หนึ่ง ถ้ามีใครเขาทักท้วงคุณว่าคุณมีเคราะห์ต้องสะเดาะเคราะห์นะคะน้ามองว่าตรงเนี้ย คุณไปทำบุญนะคะคุณจะได้สบายใจ หรือสองคุณอาจจะไปกลับไปไหว้พ่อแม่คุณเนี่ยหรือคนที่คุณเลี้ยงหรือคนที่เลี้ยงคุณมาตั้งแต่เล็กอะ ไปขอพร แล้วก็ไปล้างเท้าท่านเนี่ยเอาน้ำล้างเท้ามาอาบ นี่ก็ช่วยได้นะ ช่วยได้บ้างแล้วก็ผ้าถุงแม่คุณอะครอบตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า แล้วก็สิ่งที่ใกล้ตัวคุณคือ การสวดมนต์การนั่งสมาธิอันนี้ต้องไปคนปฏิบัติจะรู้ว่าช่วยในเรื่องอะไรได้บ้าง อันนี้ต้องไปเรียนรู้กันเองนะคะ สุดท้ายเนี้ย น้าก็ มองว่า ชีวิตเนี่ยคือการเดินทางถนนของทุกคนไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ถ้าทุกคนเนี่ยสู้ให้เต็มที่ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ต่อให้คุณเจอปัญหาหนักหนาแค่ไหนนะทุกคนรอดและปัญหาอุปสรรคต่างๆที่ผ่านเข้ามาหาตัวพวกคุณเนี่ย เป็นการ ถ้าคุณผ่านไปได้เนี่ยเป็นการพัฒนาตัวคุณเองขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง คือคุณแกร่งขึ้นเก่งขึ้นใจคุณก็แกร่ง ก็ขอฝากให้ทุกคนจงรักษาศีลสวดมนต์นั่งสมาธิตามเวลาที่คุณสะดวกจะช่วยคุณมีสติในการแก้ไขปัญหาต่างๆได้ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปกันขอให้ทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์ค่ะขอบคุณค่ะ